สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเข้าสวนพุทราครับพี่น้อง พามาชมดอก พุทรา รุ่นสองครับพี่น้องรุ่นสองครับ กำลังติดดกๆเลยครับพี่น้อง หลังจากห่างหายไปประมาณสองอาทิตย์กว่าครับพี่น้อง ประมาณสองอาทิตย์กว่า บ่ได้เข้าสวนบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้อง เนื่องจากบ่าวธงติดภารกิจ เพิ่ง คุณแม่ป่วย เข้าห้อง ไอ ซี ยู ครับ แล้วก็ ลูกชายลูกสาวก็ไข้เลือดออก นอนคนละโรงพยาบาลครับ โอ้ยยากครับพี่น้องยาก หลังจากมื้อนี้เสร็จภารกิจ แล้วก็ บ่าวธงก็มาเข้าสวนครับมาเข้าสวน โทรศัพท์ก็สอบมาเรียบร้อยแล้ว มาเข้าสวนครับพี่น้องมาถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดสั่งของไว้ก็ มื้อนี้ก็เริ่มส่งแล้วครับพี่น้องเริ่มส่งแล้ว เริ่มส่งแล้วหลังจากบ่าวธงได้อยู่บ้านเริ่มส่งแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้น อาทิตย์ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ ส่วนมากสิไปนอนอยู่โรงพยาบาลครับพี่น้องนอนอยู่โรงพยาบาล ก็เลยบ่ได้ เข้าสวนบ่ได้อยู่ รับพัสดุ พัสดุก็เลย ตีกลับครับตีกลับเพราะว่าบ่มีคน อยู่บ้านบ่มีคน จ่ายเงินรับแทนครับ บ่มีคนจ่ายเงินรับแทน ก็ เฮาก็สิมาทำการบำรุงครับพี่น้องมาทำการบำรุง เมื่อพุทรา ติดดอกสีแล้ว อันนี้บ่อยู่ สองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์ หญ้าก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องหญ้าขึ้นแล้ว ฝนก็ ตกพอลิ้นนี่ครับพอลิ้น หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว ดอกพุทรารุ่นสองนี่รู้สึกว่าสิหลายดกกว่ารุ่นแรกครับพี่น้อง บ่าวธงก็จะทำการ บำรุงครับบัดนี้ ทำการบำรุงอย่างจริงจังครับบัดนี้ก็สิใส่ ฮอร์โมนครับฮอร์โมน แล้วก็ผสมกับยา เชื้อราครับพี่น้องยาเชื้อรายาเพลี้ย ป้องกันดอกร่วงป้องกันดอกบอด ผสมสารผสมเกสรพร้อมครับพี่น้อง ผสมผสานผสมเกสรพร้อม แล้วก็ให้น้ำมาครับพี่น้องให้น้ำเนี่ยนี่พี่น้องก็จะได้ยินเสียงเครื่อง บ่าวธงสูบน้ำอยู่ครับพี่น้อง ให้น้ำครับ ให้น้ำ พี่น้องอย่าลืมพ่นยาเชื้อรานะครับเด้อยาเชื้อรา แล้วก็ยาเพลี้ยครับป้องกันเพลี้ยพร้อม ป้องกันดอกร่วงดอกบอด ผสมสารผสมเกสรด้วย นี่แหละครับหญ้าขึ้นเร็วมากเลยครับพี่น้องนี่ ประมาณสองอาทิตย์ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมื้อนี่ขึ้นเร็วครับ ขนาดตัดไปรอบนึงเอ้ยเออแม่นเดือนนี้ตัดไปรอบนึงแล้วครับนี่ นี่นะครับ เนี่ยเขาพ่น ชุดบำรุงเลยเลยครับพี่น้องเด้อชุดบำรุงชุดบำรุงเลยเลย ดอกพุทราเขากำลังขาวออกลายอยู่ครับนี่ ฮอร์โมนกะ พ่อแม่พี่น้องบ่ได้สนใจกะโทรมาครับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกครับพี่น้อง ศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะครับ อันนี้เขากะ แต่งกิ่งออกไปน้ำนะครับพี่น้องแต่งกิ่งออกไปน้ำครับ อย่าให้มันทึบครับอย่าให้มันทึบ นี่ แต่งทางล่างโล่งๆครับพี่น้องอย่าให้มันทึบครับ ดอกพุทรารุ่นสองนี่ดก ดกเป็นพิเศษเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คืออาการ แม่แรกมาท่องเข่าด้วยครับพี่น้องนี่ บ่ได้พ่นยาครับ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้พ่นยาเลยครับพี่น้อง อ๋อกัดพี่น้องมั้งครับ นี่แหละครับนี่ เจาะไปแล้วนะครับพี่น้องนี่เจาะไปแล้ว เพราะว่าบ่าวธงบ่ได้อยู่สวนบ่ได้เข้าสวนเลยครับประมาณสิบกว่ามื้อครับพี่น้อง สิบเจ็ดสิบแปดมื้อส่วนมากสินอนโรงพยาบาล ลูกสองคนอยู่โรงพยาบาลอำเภอเมียอยู่โรงพยาบาลจังหวัด เที่ยวเขาเที่ยวออก ไฟอยู่บ้านก็เปิดไปเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับคือ เขาบ่ได้อยู่ดูแลก็เป็นสิแหละครับพี่น้อง ครับบ่เป็นหยังครับพุทรามีหลายรุ่น รุ่นแรก เฮาบ่ได้อยู่เอาเฮาก็เอารุ่นสองรุ่นสามครับพี่น้อง เอารุ่นสองรุ่นสามครับ